XPENG P7 Plus ซีดานไฟฟ้ารุ่นล่าสุดจากทาง XPENG เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดของ XPENG นะครับ โดยก่อนหน้านี้ก็สร้างกระแสมาแล้วกับ XPENG รุ่นเล็กอย่าง XPENG Mona M03 ที่เป็นรถยนต์ซีดานไฟฟ้าราคาประหยัด แต่ติดอุปกรณ์และระบบอัจฉริยะมาอย่างครบครัน แต่ XPENG P7 Plus นะครับ ก็จะเป็นซีดานไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและมีสไตล์สปอร์ต ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีสเปคหลุดออกมาจาก MIIT ของจีนแล้วนะครับ และก็มีข่าวว่าทาง XPENG นะครับ ได้เข้าร่วมงานเปิดตัวรถใหม่ที่งานประชุมใหญ่ในเมืองหางโจว โดยวางตำแหน่งของ XPENG P7 Plus แทนที่ตำแหน่งของ XPENG P7i และความน่าสนใจของ XPENG P7 Plus นะครับ ในด้านการออกแบบดีไซน์ ภายนอกมีความคล้ายกับ XPENG P7 แต่มีการปรับรูปแบบของด้านหน้านะครับ ให้มีความเหลี่ยมสันและดูสปอร์ตมากกว่า ซึ่งมีการออกแบบชุดไฟหน้าให้ดูโฉบเฉี่ยวและรับกับตัวลิ้นกันชนหน้า ซึ่งตัวชุดไฟ DRL นะครับ ก็มีการขยับตำแหน่งลงมา และเลื่อนตำแหน่งของโลโก้ไว้ใต้ฝากระโปรงหน้า ส่วนช่องระบายอากาศหรือว่าช่องรับลมด้านหน้านะครับ มีการออกแบบให้สามารถเปิดปิดได้เพื่อลดแรงต้านลม ลักษณะตัวถังด้านข้างนะครับ ก็จะมาพร้อมกระจกรถทรงโอเปร่าและเป็นแบบไร้กรอบหรือ frameless door มือเปิดประตูนะครับก็จะเป็นแบบเรียบติดกับตัวถัง แนวหลังคานะครับก็ออกแบบให้โค้งรับไปยังท้ายรถ โดยมีสปอยเลอร์ยื่นออกมาพร้อมไฟเบรก 1 ชั้น ก่อนจะรับกับตัวฝาท้ายอีก 1 ชั้นนะครับ ซึ่งการออกแบบสปอยเลอร์หลังติดกระจกหลังแบบนี้อาจจะดูแปลกตาเล็กน้อย จับคู่กับล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วและ 19 นิ้วตามรุ่นย่อย ส่วนฝาท้ายนะครับก็จะมีการติดตั้งไฟ LED แยกซ้ายขวา พร้อมประดับคำว่า XPENG ซึ่งในส่วนของไฟท้ายก็รับกับไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ติดอยู่กับสปอยเลอร์ได้เป็นอย่างดี โดยมิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาว 5,056 มิลลิเมตร กว้าง 1,937 มิลลิเมตร สูง 1,512 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 3,000 มิลลิเมตร สำหรับดีไซน์ภายในนะครับ ก็ยังไม่มีการเผยข้อมูล รวมถึงยังไม่มีการปล่อยภาพหลุดของห้องโดยสารภายในมานะครับ ส่วนขุมพลังและสมรรถนะของ XPENG P7 Plus จะสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม SEPA 2.0 ซึ่งมีความยืดหยุ่นและประสิทธิภาพที่มากขึ้น เมื่อเทียบกับ XPENG P7i ซึ่งขุมพลังในรุ่นเริ่มต้นนะครับ จะมากับมอเตอร์ให้พละกำลัง 245 แรงม้า และรุ่นท็อปนะครับ จะมากับมอเตอร์ขนาด 313 แรงม้า สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลมอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 60.7 กิโลวัตต์ชั่วโมง และรุ่น Long Range นะครับ จะอยู่ที่ 76.3 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งไกล 575 ถึง 685 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ ติดตั้งกล้องความละเอียดสูงรอบคัน อันนี้ก็จะแอบคล้ายกับแบรนด์ต้นแบบอย่าง Tesla นะครับ ซึ่งระบบขับขี่อัตโนมัติของ XPENG นะครับ ก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ XPENG พัฒนาเอง รวมถึงระบบขับขี่อัจฉริยะอีก 13 ระบบ และไฮไลท์ของระบบอัจฉริยะความปลอดภัย Eagle Eye ที่เป็นระบบขับขี่อัตโนมัติควบคุมด้วย AI ซึ่งการเปิดตัวของ XPENG P7 Plus จะเริ่มขึ้นในวันที่ 14 ตุลาคมในประเทศจีน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change world กับเรา NEOTECH_THAILAND.